นี่ก็คือ เกษตรกรมาขายกล้วยนี่มาเป็นจำนวนมากโน่นมาแล้ว มากับสามล้อ นี่มาเต็มลำเลย โอ้ มา
เอาไปอีกเพื่อนไปอีก
วันนี้มา วันนี้มากี่เที่ยวแล้ว
มาเที่ยวเดียวครับ
เที่ยวเดียวแล้ว มาขายทุกกี่วัน
ทุกเจ็ดวันครับ
ทุกเจ็ดวันอ้าวมา
เอ้ยคุยกับแกนี่เจ้าของเจ้าของ
คุยเจ้าของหน่อย มาเจอเจ้าของเลย สวัสดีครับ
ผมไม่เท่เลย
มาเยอะยังมามากี่เที่ยววันนี้
วันนี้มาประมาณนี้นะฮะ
มาประมาณนี้
ครับใช่
อ๋อประมาณกี่โลได้
ไม่ชัวร์เลยครับ
ไม่ชัวร์นะ
ไม่ชัวร์เลยครับ
ถ้าคิดเป็นเงินนี้ประมาณเท่าไหร่
ห้าหกพันได้มั้ง
ห้าหกพันบาท
ครับประมาณนั้น
กี่ต้นได้
ประมาณมีที่แปลงประมาณสองพันต้นได้
สองพันต้นที่ตัดวันนี้ประมาณกี่ต้น
ครับ ประมาณหกสิบต้นได้
หกสิบต้น
หกสิบต้นได้
อ๋อสองพันต้นเราไม่ได้ตัดได้ทั้งสองพันต้นเลย
ไม่ได้ มันจะทยอยมาทีละอาทิตย์
อ๋อทยอยมาอาทิตย์ละหกสิบต้น
ใช่ ได้ใช่ประมาณ
อะไรประมาณนั้นมูลค่าก็ห้าหกพันบาท
ประมาณ ใช่ครับ
โอ้ เอ่อในวันนี้ขายได้ราคาประมาณเท่าไหร่
อะไรนะฮะโลละสิบแปดบาท
ขาย โลละสิบแปดบาทถือว่าราคาดีมากไหม
โลละ ดีมากครับตอนนี้ดีมาก
ดีมากเลย
ครับดีมากครับ
สิบแปดบาทนี่คือรวยเลย
ก็พอพออยู่ได้ครับ
พออยู่ได้โอ้
พออยู่ได้ ไม่ขาดทุน
แล้วการปลูกกล้วยนี่เราปลูกใต้ต้นทุเรียนได้ไหม
ได้ครับ
ปลูกใต้ต้นทุเรียน
ได้ครับ
ใต้ป่าปาล์ม
ได้ครับ
ใต้สวนมังคุด
ได้ครับ
ได้หมดเลย
ได้หมดเลยครับ
โอ้
แต่ว่าอันนี้มันจะ ยากหน่อยเพราะว่ามันจะมีเรื่องสารเคมีเข้ามาเกี่ยวข้องครับถ้าปลูกในสวนทุเรียนเนี่ยเพราะว่ามันส่งออกญี่ปุ่น
อ๋อ แล้วการที่เราห่อล่ะเราห่อแล้วทำให้มันไม่โดนสารเคมีอย่างนั้นได้แต่หมายถึงว่าเราจะต้องใส่ใจกับการห่อ
ได้ครับได้อย่างนั้นก็ได้ใช่ครับ ใช่ครับ
เอ่อถึงจะได้กล้วยที่มีคุณภาพ
ใช่ครับ
ไปดูบรรยากาศเลย ไปพบกับผู้ใหญ่ เอ้ย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผู้อาผู้ใหญ่ครับ เอ่อผู้ผู้ใหญ่ อธิบายถึงบริบทของตรงนี้ที่ว่าเราซื้อกล้วยจากชาวบ้านแบบไหนยังไงแล้วก็เข้าสู่กระบวนการเอ่อ แต่รูปทรงกรองเขา ลงตูแบบไหนยังไงบ้าง
ก็สวัสดีครับ
ครับ
เจ้าของเพจชุมพรฟ้าใหม่นะครับวันนี้ก็ได้รับโอกาสในโอกาสหนึ่งนะครับที่เข้ามา
ครับ
เป็นกระบอกเสียงในการส่งเสริมในเรื่องของ พืชกล้วยหอมทองนะครับซึ่งเป็นพืชตัวใหม่ที่มาแรงในตอนนี้นะครับ
ครับ ครับ
วันนี้นะครับก็ จริงๆกิจกรรมของเรานะครับ
เราเริ่มจากตรงนี้เลยที่ที่ชาวบ้าน
อันนี้จะเป็น อันนี้จะเป็น กล้วยที่สมาชิกนำมาจากแปลงนะครับ
ครับ
อาจจะมีการ กล้วยส่งออกเนี่ยนะครับเราจะมีการห่อเครือนะครับมีการห่อหุ้มเครือ
ครับ
ป้องกันแมลงป้องกัน สารเคมีที่ข้างเคียงนะครับ
อื
นะครับ
ม
แล้วก็ทำให้ผิวสวยนะครับนี่ก็มาจากแปลงสมาชิกนะครับแปลงสมาชิก
ครับ เรามีการใช้สารเคมีไหมอย่างเช่นฉีดยงฉีดยาไล่แมลง
อ๋อไม่ได้ครับ
ไม่ได้เลยใช่ไหม
เงื่อนไขของ กล้วยส่งออกญี่ปุ่นเนี่ย
ครับ
หนึ่งง่ายๆเลยครับ ห้ามใช้สารเคมีทุกชนิด
ครับ
ยกเว้นปุ๋ยเคมีนะครับไม่ว่ายาฆ่าหญ้ายาฆ่าแมลงห้ามใช้ในแปลงโดยเด็ดขาดนะครับ
ครับ อืม
ไม่ฉะนั้นเขาจะไม่รับซื้อนะครับไม่รับซื้อถ้า
ครับ
เกิดไปเจอในแปลงนะครับพื้นที่เข้าไปตรวจเจอในแปลงสตาฟของบริษัทเข้าไปดูในแปลงมีการใช้ยาหรือใช้สารเคมีเนี่ยเขาจะตัดเลยไม่ขายนะครับ
อืม
เพราะว่า
ไอ้นี่คือเอ่อชาวบ้านเขาเอามาถึงนี่เราก็จะมีกระบวนการชั่งน้ำหนัก
ตอนนี้ก็หลังจากที่สมาชิกกลุ่มนะครับนำเข้ามาที่อาคารบรรจุภัณฑ์นะครับแห่งนี้นะครับ
ครับ ครับ
ก็จะมาสู่กระบวนการคัดแยกสีเนื้อ
อ๋อแยกสีเนื้อ
นะครับ พี่อ้อคัดแยกสีเนื้อนะครับคัดแยกสีเนื้อโดยวิธีการ โดยวิธีการปาดดูเนื้อนะครับเดี๋ยวให้พี่เขาสาธิตนะครับ
อ๋อผ่าดูเนื้อ
ปาดดูเนื้อนะครับ คุณจับสิ ปาดสีเนื้อนะครับเป็นการเป็นเป็นการเช็คสีเนื้อ อ่าเนื้ออย่างนี้นี่คือเป็นเนื้อที่
สีนี้ผ่านไหม
ส่งออกได้นะครับส่งออกได้
ผ่าน ส่งออกได้ต้องสีนี้
อยู่ที่เจ็ด เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับเจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์
อ๋อเนื้อ เนื้อต้องเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์
ครับผม ถ้าแก่กว่านั้นถ้าแก่เกิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ไม่ได้ประมาณ เจ็ดสิบห้าถึงแปดสิบ
อืม
แต่ไม่ควรเกิน
แสดงว่าชาวบ้านก็ต้องรู้อยู่แล้วว่าต้องเนื้อนี้ถึงจะขายได้
ต้องรู้ ใช่ครับ
คล้ายกับทุเรียน
ครับผม
อืมแล้วยังไงต่อครับ
หลังจากนั้นก็ มีการเทสน้ำหนักนะครับมีการชั่งน้ำหนักต่อหนึ่งหวีนะครับหนึ่งลูกเนี่ยต้องไม่ต่ำกว่าหนึ่งร้อยสิบกรัม หนึ่งร้อยสิบกรัมถ้ามีหนึ่งถ้ามีสิบลูกต้องได้
อืม
หนึ่งโลกับหนึ่งขีด
ครับ
หนึ่งกิโลกับหนึ่งขีดนะครับก็จะผ่านกระบวนการตัดแต่งนะครับโดยพนักงานตรงนี้นะครับนี่ก็จะเป็นการตัดแต่ง นะครับตัดแต่ง
ครับ
แล้วก็กระบวนการต่อไปนะครับ เป็นไปได้พี่อ๋อ อันนี้จะเป็นการผ่าหวีนะครับหลังจากชั่งน้ำหนักผ่านแล้วจะมีการผ่าหวี
อ๋อ
นะครับผ่าหวีนะครับ ผ่าหวีก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ
ครับ
อ่ามีการตัดแต่งนะครับ อ่านี้แล้วก็ผ่าเสร็จนะครับ เป็นสามลูกห้าลูกเป็นช่อนะครับแล้วก็ทำการล้างน้ำนะครับนะ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับเป็นการชำแหละหวีเหมือนกันนะครับเนี่ยนะครับ อ่าเป็นการชำแหละหวีนะครับ อันนี้ผ่านผ่านผ่านมาตรฐานมาแล้วนะครับได้นะครับสีผิวสังเกตนะครับ
ครับ
ต่อมาอ่างนี้ก็เป็นจะเป็นอ่างอ่าล้างนะครับ
ต้องล้างทีละลูกไหม
ละไม่ต้องล้างทีละลูกครับใช้ใช้ฟองน้ำล้างนะครับใช้ฟองล้างล้างแบบนี้นะครับ
อ๋อ
ล้างแล้วก็ดูว่ามีสิ่งเจือปนหรือเปล่านะครับ มีสิ่งเจือปนหรือเปล่านะครับล้างเสร็จแล้วก็มามามาที่อ่างนี้นะครับมาที่อ่างนี้ต่อนะครับ อ่างนี้ก็จะทำเราจะไม่ฉีดอีกทีนึง
อันนี้อันนี้เป็นน้ำเปล่าหรือต้องแช่น้ำยาอะไรไหม
นะ น้ำสะอาดน้ำสะอาดนะครับน้ำสะอาด เราฉีดอีกทีนึงครับโดยใช้ ปั๊มแรงดันนะครับใช้น้ำทำความสะอาดเผื่อมีแมลงมือมีขยะ
ต้องต้องผสมยาอะไรหรือไม่ในน้ำ
ไม่ได้ไม่ได้ใส่ครับ
ไม่ใส่เลยนะใช้น้ำเปล่า
ไม่ได้ใส่ครับผม หลังจากล้างทำการล้างเสร็จก็ <coughs> จะเอามา น้ำอ่างสุดท้ายนะครับเราจะมาพักที่นี่แล้วก็
ครับ
นำมาวางนะครับวางเพื่อให้สะเด็ดน้ำนะครับอันนี้วางเพื่อให้สะเด็ดน้ำ อันนี้จะผ่านเรียบร้อยแล้ววางมาให้สะเด็ดน้ำนะครับ
แล้วก็เป่าลม
แล้วก็ผ่านการเป่าลม เป่าลมแห้งนะครับเป่าลมแห้ง
อ๋อเป่า
นะครับอันนี้ก็จะเปิดดูได้นะครับเปิดดูได้
อบแห้ง เป่าลมให้แห้ง
นะครับ อ่าเป่าลมแห้งเป่าลมแห้ง
แล้วก็เข้าสู่กระบวนการ
นะครับเป่าลมแห้งอ่า
สายพานลำเลียงสายพานลำเลียง
ขึ้นสู่ลำเลียงสายพานนะครับ อ่าสายพานลำเลียง
ระ ระหว่างสายพานลำเลียงก็จะมีลมเป่า
มีลมเป่านะครับมีลมเป่าเพื่อให้มันแห้งนะครับให้มันแห้ง หลังจากนั้นก็จะมาทำการ ชั่ง ชั่งน้ำหนักอีกทีหนึ่งนะครับชั่งน้ำหนักอีกทีหนึ่ง อ่า อันนี้จะเป็นกล้วยกล้วยเบอร์บีนะครับที่น้ำหนักต่ำกว่าต่ำกว่าหนึ่งร้อยสิบกรัมนะครับนี่ทางบริษัทก็จะช่วยซื้อไปนะครับ
แล้วก็ แล้วสติ๊กเกอร์นี่คืออะไรครับ
อันนี้จะเป็น สมาชิกผู้ปลูก อันนี้อันนี้เบอร์เบอร์หกนี่จะเป็นโรงแพ็ค
อ๋อ
โรงแพ็คถ้ำสิงห์นะครับหมายเลขหกนะครับอันนี้ก็จะเป็นรหัสของสมาชิกนะครับ คนญี่ปุ่นที่กินกล้วยเขาจะรู้ว่าวันนี้เขากินได้ได้กินกล้วยที่ไหน
กล้วยสวนไหน
สวนไหนเจ้าของคือใคร
อ๋อ
เขาสามารถจิ้มรหัสแล้วก็ขึ้นแอปเลยนะครับว่ากินกล้วยจากใครวันนี้นะครับ
กล้วยนี้มี จี เอ พี ไหม
อ่ากล้วยนี้มี เจ พี ทุกแปลงนะครับ
มี จี เอ พี ทุกแปลงเลย
มีเจพี ทุกแปลงนะครับ ถ้าไม่มี เจ พี เราไม่ซื้อ
อ๋อครับ
นะครับซื้อไม่ได้เพราะว่ามันบังคับในเรื่องของการทำ จี เอ็ม พีมาตรฐานโรงงานคัดบรรจุนะครับ
ครับ ครับ
อันนี้จะเป็นกล้วย เบอร์บีนะครับซึ่งน้ำหนักอยู่ที่เก้าสิบห้ากรัม
เบอร์บี
นะครับ
อ๋อพอมาถึงนี้เราจะแยก A กับ B อีกทีหนึ่ง
ครับผมอ่าอันนี้จะเป็นเกรด A นะครับแผงนี้จะเป็นเกรด A
เกรด A ลูกก็จะใหญ่
เกรด A ก็ใหญ่ขึ้นน้ำหนักไม่ต่ำกว่าหนึ่งร้อยสิบกรัมนะครับนี่จะเป็นกล้วยเกรด A นะครับ อ่า อันนี้ก็ผ่านตาชั่งมานะครับเขาจะมีน้ำหนักบอกนะครับน้ำหนักบอก
ครับ
อ่า
พอเสร็จแล้วก็มาที่
อันนี้ก็
ฝั่งนี้
มาทำการ บรรจุภัณฑ์นะครับลงกล่องนะครับ อันนี้ อันนี้จะเป็นกล้วยบีนะครับ
อ๋อเราจะแยก
ก็จะไม่ไม่เอาโฟมเลยรองนะครับมีการรองโฟมไม่ให้ช้ำนะครับ อันนี้กล้วยกล้วยเบอร์บีนะครับเราจะแยกฝั่งนู้น A เบอร์เบอร์ A นะครับฝั่งนี้เบอร์ B นะครับ สังเกตว่ามันจะแห้งนะครับถ้าเราเป่าลมแล้วมันจะแห้ง นะครับแห้ง
อืม
อันนี้จะทำการแพ็คเดี๋ยวให้น้องถ่ายกันตอนแพ็คนี่อ่ะ แล้วเราทำการดูดสุญญากาศนะครับเดี๋ยวจะสาธิตการดูดสุญญากาศนะครับ อ่าทำการแพ็ค
คือวิธีการแพ็คให้ลงกล่องให้เต็ม แล้วก็น้ำหนัก น้ำหนักหกกล่องละเท่าไหร่
สองได้ครับ
สิบสองจุดห้ากิโลต่อหนึ่งกล่อง
เกินได้ก็ห้ามเกิน
ห้ามเกินครับผม
ห้ามเกินครับห้ามเกิน สิบสองจุดห้า กิโล นะครับอันนี้อยู่กระบวนการบรรจุภัณฑ์นะครับบรรจุลงกล่องแล้วก็ชั่งน้ำหนัก นะครับชั่งน้ำหนักอีกครั้งหนึ่ง
ชั่งน้ำหนัก โอเค
อ่าอันนี้ สิบสองจุดสอง ผ่าน
สองจุดสองผ่าน
ไม่ควรเกิน สิบสองจุดห้า นะครับ สิบสองกิโลจุดห้า
แล้วก็ทีนี้เข้าสู่กระบวนการ
อันนี้จะเข้าสู่กระบวนการ ทำดูดสุญญากาศนะครับ
ดูสุญญากาศ
เพื่อชะลอการ กล้วยอายุของกล้วยไม่ให้สุกไม่ให้สุกเร็วขึ้นนะครับ
นี่
อ่าใช้เครื่องเราใช้เครื่องดูด ดูดฝุ่นนะครับ
เครื่องดูดฝุ่น
<laughs> ประยุกต์ประยุกต์นะครับใช้ประยุกต์
ดูดสุญญากาศออก
อ่าโดยสุญญากาศนะครับ
โอ้
อ่ามันจะไม่มีลมไม่มีอากาศเข้ามันอยู่ข้างใน
ครับ เสร็จแล้วเราเข้าห้องเย็นเหรอฮะ
แต่แล้วก็มีการอ่า ลงจำนวนกล่องนะครับฝั่งนี้นะครับ นี่
อ๋อตรงจำนวนกอง
นะครับ อันนี้จะเป็นรหัสของโรงแพ็คถ้ำสิงห์เบอร์หกนะครับ
ครับ
ทางบริษัทก็จะรู้ว่า
แสดงว่าถ้ำสิงห์มีโรงแพ็คอยู่หลายโรง
สามารถ มีโรงเดียวครับถ้ำสิงห์ <coughs> แต่ว่า
มีโรงเดียว
เวลาของไปถ้าเกิดเจอปัญหาในเรื่องของสีเนื้อสุกในตู้หรือว่าคุณภาพไม่ได้เนี่ยเราสามารถสอบย้อนกลับได้ว่าไปจากโรงแพ็คถ้ำสิงห์
ครับ
ครับเนี่ยสามารถเช็คได้ก็มีกล่องบอกอยู่นะครับ อันนี้ก็สัปดาห์ที่สามสิบสอง
อืม
สัปดาห์ที่สามสิบสอง และก็จำนวนกล่องที่แปดสิบแปดนะครับอันนี้จะเป็นสัปดาห์สัปดาห์นี้จะเหมือนกันหมดนะครับ
ครับ ครับ
วีคสัปดาห์สามสิบสองนะครับ ถ้ากล้วยไปแล้วเจอไปทางมีปัญหาปุ๊บเขาจะย้อนสอบย้อนกลับได้ว่าสัปดาห์ที่สามสิบสองมีกล้วย เสียหายหรือไม่ได้คุณภาพเข้าไปเนี่ยสามารถตรวจสอบได้ว่าเป็นของใคร โดยที่ระบุสมาชิกตรงนี้นะครับ
ครับเอามีเลขสมาชิกเรียบร้อย
อ่า เป็นสมาชิกเรียบร้อยนะครับ
พอพอเสร็จจากตรงนี้เข้าห้องเย็น
เสร็จจากตรงนี้ก็เข้าสู่ห้องเย็นนะครับห้องเย็น
เข้าห้องเย็นเลย
ครับผม
ห้องห้องเย็นที่ความจุเท่าไหร่
อ่าจริงๆแล้วตรงนี้มันจุได้ประมาณยี่สิบตันนะครับ
โอ้เย็นสบาย
ยี่สิบตันยี่สิบตันอันนี้ก็ เราจะควบคุมอุณหภูมิอยู่ที่สิบสามองศา
ครับ
นะครับต้องอ่าต้องควบคุมอุณหภูมิจนกว่ารถตู้คอนเทนเนอร์จะมาลากไปนะครับอยู่ที่สิบสามองศานะครับ อันนี้
เราเราสามารถเก็บไว้ได้นานเท่าไหร่นะ
อ่าจริงๆแล้ว เก็บไว้ได้เป็นสัปดาห์เป็นเดือนเลยครับ
เป็นเดือน
แต่ว่ากล้วยด้วยกล้วยเนี่ยมันมีอายุนะครับอย่างที่ผมบอกเนี่ยมันก็เราเก็บไว้ตอนนี้เนี่ยหนึ่งวัน
ครับ ครับ
หนึ่งวันกับอีกหนึ่งคืน และพรุ่งนี้ก็ทางบริษัทก็จะมารับ
ครับ
มีตู้คอนเทนเนอร์มาลากไปนะครับ
แล้วกระบวนการเดินทางจากนี้ไปญี่ปุ่นใช้เวลา
กระบวนทาง จากนี้ไปนะครับไปถึงแหลมฉบัง
ครับ
นะครับไปถึงแหลมฉบังของวันรุ่งขึ้นนะครับแล้วก็
ครับ
จากแหลมฉบังก็ขึ้นขึ้นเรือไปญี่ปุ่นประมาณสิบห้าวัน
ประมาณสิบห้าวัน
ครับจะถึงท่าเรือที่ญี่ปุ่นประมาณสิบห้าวันนะครับ
ครับ
รวมรวมตั้งแต่วันที่เกษตรกรเก็บเกี่ยว แล้วก็เข้าสู่ห้องเย็นเนี่ยนะครับผ่านกระบวนการเข้าสู่ห้องเย็นเนี่ย รวมรวมทั้ง อยู่ที่เมืองไทยสามวัน
ครับ
แล้วก็ไปอยู่ไปจนไปถึงญี่ปุ่นรวมๆประมาณสิบแปดวันประมาณนั้นครับผม
ทำไมต้องเป็นกล้วยหอมทองถ้ำสิงห์เขาทำไมเขาชอบ
จริงๆแล้ว ญี่ปุ่นเนี่ยถามว่า ชอบกล้วยหอมทองไหมครับ ญี่ปุ่นชอบกินกล้วยหอมทอง
ครับ
นะครับโดยเฉพาะหอมทองของเมืองไทยนะครับไม่ว่าจะเป็นทุ่งคาวัดก็ดีถ้ำสิงห์ก็ดีนาสารก็ดีชัยภูมิอุบลบ้านลาดนะครับ
อืม ครับ
ซึ่งเป็นพันธุ์ที่ปลูกได้ในเมืองไทยเท่านั้นกล้วยหอมทองนะครับ ประเทศอื่นปลูกไม่ได้นะครับ
อืม
อย่างที่ผมบอกไว้ครับซึ่งเป็นเอกลักษณ์เป็นเอกลักษณ์เลย มีหลายจังหวัดครับมีอุบลมีชัยภูมิ มีเพชรบุรี
อ๋อ
มีชุมพรนะครับ อตอนนี้ปลูกอยู่นะครับ
แต่ถ้ำสิงห์ดังที่สุดว่างั้นเถอะ
ถ้ำสิงห์เนี่ยมันเขาเรียกว่ามีอัตลักษณ์ในเรื่องของชุดดินนะครับซึ่งชุดดินเนี่ยเป็นชุดดินของชุดอ่าวลึกนะครับซึ่งมีความอุดมสมบูรณ์ในเรื่องของการปลูกพืชแทบจะทุกชนิดนะครับ ไม่น้อยกว่าดินแดงภูเขาไฟนะครับ
อื
ดินจะมีลักษณะดินเป็นน้ำมันดินมันดีนะครับ
ม ตอนนี้เราอยู่ห้องแอร์เย็นๆเอางี้เล่าบริบทของที่นี่หน่อยว่าเริ่มต้นเป็นมาแบบไหนอย่างไรถึงมี
เริ่มต้นก็ อดีตประธานนะครับ
ครับ
คุณดำรงเสนแก้วนะครับก็เป็นผู้ก่อตั้งนะครับเป็นผู้ก่อตั้ง วิสาหกิจนะครับ ชุมชนแปลงใหญ่กล้วยหอมทองส่งออกญี่ปุ่นนะครับก็ร่วมมาประมาณยี่สิบห้าปีนะครับ
ยี่สิบห้าปีแล้ว
ครับผมโดยการชักชวนเกษตรกรที่ มีความรักที่จะปลูกผลิตกล้วยหอมทองปลอดสารเคมีส่งออกญี่ปุ่นนะครับ
ครับ ครับ
ก็ร่วมร่วมมายี่สิบห้า ยี่สิบห้าปีนะครับจนมาถึงปัจจุบันนี้ก็ ยังแพ็คอยู่นะครับตอนนี้นะครับยังแพ็คอยู่ส่งออกญี่ปุ่นนะครับก็
ครับ
อย่างหนึ่งนะครับที่ทางกลุ่มแล้วก็คณะกรรมการเนี่ยแล้วสมาชิกเนี่ย ที่เราเล็งเห็นความสำคัญหนึ่งนะครับ ปลูกพืชที่มีรายได้แน่นอนนะครับมีตลาดแน่นอนนะครับ
ครับ
มีสถานที่รับซื้อแน่นอน
ครับ
แล้วก็มีเกิดการจ้างงานนะครับในชุมชน
ครับ
และสิ่งสำคัญไปกว่านั้นคือเราร่วมอนุรักษ์นะครับพืชกล้วยหอมทองซึ่งเป็นของประเทศไทย
ครับ ครับ
ซึ่งเป็นหนึ่งเดียวในโลกนะครับกล้วยหอมทองนะครับปลูกได้ที่เมืองไทยนะครับ
อื ม ครับ
ที่เดียวเท่านั้นนะครับซึ่งเป็นเป็นที่ยอมรับของตลาดญี่ปุ่นนะครับซึ่งคนญี่ปุ่นก็บอกว่าพันธุ์หอมทองเนี่ยนะครับเป็นกล้วยหอมทองที่เล็กที่สุด
อืม
แต่รสชาติดีที่สุดนะครับ
อื
ก็อยากให้ผมก็อยากจะฝากสื่อมวลชนนะครับ
ม ครับ
โดยเฉพาะเพจชุมพรฟ้าใหม่นะครับ
ครับ
แล้วก็สื่อแขนงของจังหวัดชุมพรทุกๆแขนงร่วมไปถึงเครือข่ายนะครับระดับประเทศเนี่ยช่วยเป็นกระบอกเสียงในเรื่องของ ส่งเสริมนะครับว่ากล้วยหอมทองเป็นพืชทางเลือกใหม่สำหรับเกษตรกรรุ่นใหม่นะครับซึ่ง
ครับ
ที่มีตลาดรับซื้อแน่นอนนะครับมีความมั่นคงนะครับในเรื่องของรายได้นะครับเนี่ยอยากจะให้ทางสื่อมวลชนเนี่ยช่วยทำข่าว
ครับ ครับ
ให้ทุกคนเนี่ยได้รู้จักกล้วยหอมทองของเมืองไทยนะครับแล้วก็ร่วมกันอนุรักษ์ด้วยนะครับเพื่อจะมาเป็นเขาเรียกว่าเป็นสินค้าที่
ครับ
คนญี่ปุ่นชอบกินนะครับผม
ครับราคาเป็นไงมั่งปัจจุบัน
ราคานี้ ผมว่า ถือว่าดีนะครับราคานะครับ ข้อดีก็คือหนึ่งมีราคาประกันแน่นอนนะครับ <coughs> มีตลาดรับซื้อแน่นอนมีการซื้อขายล่วงหน้านะครับ
อืม
<coughs> ท่านปลูก
มีประกันราคามีการซื้อขายล่วงหน้าและปัจจุบันนี้ราคาเท่าไหร่แล้ว
ตอนนี้ราคาอยู่ที่สิบแปดบาทต่อกิโลกรัมนะครับผม
สิบแปดบาท
และสิ่งสำคัญนะครับ สิ่งสำคัญที่การเรารวมกลุ่มขึ้นมานะครับหนึ่งนะครับราคาตลาด กล้วยภายในพื้นที่หรือว่าบริเวณพื้นที่ตำบลใกล้เคียงเนี่ยราคาก็ขยับขึ้นด้วยนะครับ
ครับ
มันจะเชื่อมโยงไปหมดเลยนะครับ ราคาก็จะขึ้นมาตอนนี้กล้วยภายในก็สิบห้าบาทนะครับ ก็ก็ถือว่าไม่ถูกนะครับ
สุดท้ายบอกช่องทางในการติดต่อหน่อย
ช่องทางก็ อยู่ติดต่อได้ที่เพจนะครับวิสาหกิจชุมชนกลุ่มเกษตรกรทำสวนกล้วยตำบลถ้ำสิงห์เพจ Facebook นะครับ
ครับ
หรือติดต่อที่เบอร์โทรศูนย์ หก สาม หก หนึ่ง สี่ เจ็ด แปด หนึ่ง สี่นะครับซึ่งเป็นเป็นเบอร์ของประธานเองนะครับผม
ครับ
ย้ำอีกครั้งหนึ่งครับเบอร์โทรเบอร์โทรที่เร็วที่จะเอา
เบอร์โทรนะครับศูนย์ หก สาม หก หนึ่ง สี่ เจ็ด แปด หนึ่ง สี่นะครับประธานปรีชาเสนแก้วนะครับประธานวิสาหกิจแปลงใหญ่ปลูกกล้วยหอมทองส่งออกญี่ปุ่นนะครับผม